ดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่นะครับ ที่ผมจะทำการปลูกผักในฤดูหนาวนะครับ นี่ครับแปลงนี้ครับ นี่เขาด้วย ครับเดี๋ยวชม นี่ครับเป็นล็อกที่ผมจะเอาไว้ปลูกผักในฤดูหนาวนะครับ ไว้ขายด้วยนะครับ นี่ครับ ล็อกนี้นะครับปื๊ดนี่ครับในปลูกผักของผม นู้นแรงปลาไหลนะครับผมจะไปวางปลาไหลตรงนู้นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมจะปลูกผักอะไรบ้าง ในฤดูหนาวนะครับ นี่ที่แปลงนี้นะครับ ล็อกนี้นะครับพ่อดุยสวัสดีครับ นี่คือพ่อใหญ่ดุยนะครับ ในตำนานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาล่าปลาไหลกันใน นู้นนะครับตรงนู้นใช่ไหมพ่อใหญ่ดุย
นั่นแหละลองไปดูถ้าน้ำเยอะมันจะขึ้นมาอยู่ทางตามเลาะนี่ป่ะ
มันจะเลื้อยมาเรื่อยนะเดี๋ยวดูรอยมันก่อน
เออ
ได้หอยแล้วแหละมันต้องใช้หอยเน่าไง
ลองไปใส่ดูเผื่อได้ปลาเสร็จ
ครับกดติดตามตอนต่อไปนะครับ